สวัสดีอีกรอบครับวันนี้เราเจอกันทุกวันเลยนะครับเมื่อวานเราก็เจอกันช่วงเช้า แล้วตอนเย็นเราก็มี Dinner Talk ใช่ไหมครับที่คุยกันในเรื่องของเครือข่ายกับเรื่องของงานของสสสนะครับให้เรารู้จักกันมากขึ้นนะครับเช้านี้ขอขยับไปอีกเรื่องนึงนะครับจะว่าในเรื่องของ งานบูรณาการนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าสสสเองเนี่ยมี15แผน นะครับแต่ละแผนก็จะมีความชำนาญที่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตใช้เวลาประมาณสัก10นาทีนะครับประมาณสัก10นาทีหน่อยๆตามด้วยภาพของวิดีทัศน์นะครับภาพของคลิปวิดีโอว่าแล้วรูปธรรมการทำงานในพื้นที่ของเรา นะครับที่พื้นที่ร่วมกันสร้างสรรค์นะครับงานสร้างสุขเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ในเบื้องต้นนะครับผมขออนุญาตใช้เวลาเร็วๆนะครับใช้เวลาเร็วๆทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าตัวงบประมาณของสสสนะครับอยากให้ท่านรู้จักเรามากขึ้นหน่อยนะครับตัวงบประมาณของสสสเนี่ยหลายท่านทราบนะครับว่าเราใช้ เงินจากภาษีนะครับจากเหล้าบุหรี่ออกมาแต่ว่ามันเป็นเงินที่เก็บเพิ่มขึ้นเก็บ top up ไม่ได้ไปหักมาจากภาครัฐไม่ได้ไปแยกส่วนงบประมาณจากภาครัฐมานะครับภาครัฐยังได้ 100% เต็มของภาษีแต่ว่าจะมีหลายหน่วยงานไม่ใช่สสสหน่วยงานเดียวนะครับจะมีหลายหน่วยงานเลยที่ขอให้เก็บเพิ่มแล้วก็ส่งไปเพื่อใช้ในพันธกิจต่างๆนะครับตอนนี้ก็มีทั้งสสสเองมีทั้งไทย PBS มีทั้งกองทุนผู้สูงอายุมีทั้งในเรื่องของกองทุนส่งเสริมในเรื่องของกีฬาแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีนอกจากสสสแล้วมีหลายหน่วยงานหลายกองทุนเหมือนกันนะครับที่ใช้ รูปแบบนะครับของงบประมาณแบบเดียวกับสสสนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นอยากให้เห็นภาพนะครับพวกเราต้องช่วยกัน นะครับหลายๆท่านก็จะมองว่าเอ๊ะเงินสสสได้มาเนี่ยโอ้ยมันเยอะเหลือเกิน หรือว่าการทำงานเราก็อาจจะมีรูปแบบที่เอ๊ะมีการตรวจสอบหรือเปล่านะครับทำกันยังไงหลายๆท่านอาจจะได้รับคำถามนะครับมาจากหน่วยตรวจสอบต่างๆว่าทำงานกับสสสอย่างที่ผมบอกเมื่อวานเนาะ ทำงานกับสสสมันตรงกับพันธกิจไหม ที่เราลงไปทำนะครับเมื่อวานเราก็แลกเปลี่ยนกันละนะครับถ้าว่าไปดูตั้งแต่ต้นน้ำเลยเรื่องของความเสี่ยง นะครับในการที่จะเกิดเรื่องของความเสี่ยงทางสุขภาพเนี่ยไม่หนีนะครับมันก็จะอยู่ในกรอบที่เราคุยกันเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยอยากให้เห็นภาพตรงนี้นะครับเวลาที่ หลายๆหน่วยงานหลายๆท่านเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ๊ะเงินสสสมันเยอะได้มาแต่ละปีมันเยอะมันทำงานกันยังไงนะครับอยากให้เห็นภาพนี้เลยดูง่ายๆเองครับว่าไอ้ตัวสีส้มนะครับนั่นน่ะคือสัดส่วนเงินที่งบประมาณที่สสสเราใช้แล้วก็กระจายลงไปสู่ภาคีในพื้นที่ก็นิดเดียวนะครับเวลาเทียบกับงบประมาณส่วนใหญ่ นะครับของประเทศชาตินะครับที่ใช้ไปในเรื่องของสุขภาพอันนี้อาจจะง่ายขึ้นนะครับอันนี้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับอันแรกเลยเนี่ยไอ้ก้อน 4% เนี่ยก็คือลองเปรียบเทียบว่าถ้าหากว่าด้านสุขภาพตรงๆนะ อย่างของกระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่างของสปสช.นะครับถ้าเราเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของตัวตรงๆเลยนะครับของกระทรวงเนี่ยเงินสสส.ก็ประมาณสัก 4% เท่านั้นเอง สร้างเสริมสุขภาพทำงานต้นน้ำดูแลคนไทย65 ล้าน 66 ล้านคนนะครับแต่ว่างบประมาณไม่ว่าจะใช้ในด้านใดก็ตามนะครับลงไปถึงพี่น้องด้วยเนี่ย 4% ถ้าเทียบกับงบอื่นๆเพราะด้านสุขภาพเนี่ยกระทรวงศึกษาก็มีถูกไหมครับกระทรวงแรงงานก็มีมหาดไทยของท่านก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 1.8% ครับถ้าเทียบกับงบประมาณทั้งหมด หรือถ้าเทียบกับงบของประเทศนะครับในภาพของไอ้ตัวภาพใหญ่นะครับที่ใช้ออกมา 0.1% อันนี้คือภาพความจริง นะครับว่ามันจะมากหรือมันจะน้อยขอให้ดูสัดส่วนตัวนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีทำงานของสสส.นะครับที่จะพูดต่อไปเนี่ยเราถึงต้องเน้นในเรื่องของความร่วมมือ ช่วยกันสร้างเพื่อนทำงานผ่านเครือข่ายเพราะว่าถ้าเอาเข้าจริงปั๊บ 0.1% เท่านั้นเองนะครับที่เทียบกับภาพทั้งหมดนะครับในการใช้งานเหมือนกับแค่น้ำหยดเล็กๆนะครับสมมุติว่าเรามีอ่างใหญ่ๆสักอ่างหนึ่งเนี่ย แล้วสสส.เป็นหยดน้ำหมึกแล้วกันนะครับสีดำนะครับหยดลงไป น้ำหมึกหยดเดียวหยดลงไปในน้ำทั้งอ่างไม่มีทางเปลี่ยนสี นะครับยังไงสีน้ำก็ไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานบูรณาการใช้งบประมาณที่ท่านมีอยู่แล้วงบประมาณที่หน่วยงานมีนะครับเอาเข้ามาร่วมกันสสส.แค่กระตุ้น หยดไปหนึ่งหยดเพื่อกระตุ้น แล้วน้ำในอ่างอาจจะเปลี่ยนสีถ้ามันพร้อมที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วอันนี้คืองานสสส.นะครับเราจะไม่ใช่งบประมาณประจำเราจะไม่ใช่ลงไปแล้วทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นงบปฏิบัติการไม่ใช่นะครับไม่ตรงกับพันธกิจนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างอยากให้พี่น้องช่วยกันดูนะครับท่านผู้นำท่านนายกนะครับช่วยกันดูช่วยทำความเข้าใจนิดนึงนะว่าเงินของเรานิดเดียว เงินส่วนใหญ่ลงไปจะเป็นเงินที่ท้องถิ่นมีเงินที่งบข้าราชการประจำมีอยู่แล้วหน่วยงานประจำมีอยู่แล้วแต่เราไปกระตุ้นให้มันเกิดการเปลี่ยนสีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงมุมด้านล่างนะครับจะมีในรูปของสามเหลี่ยมอันนี้คือปรัชญาการทำงานของเราว่า ทุกคนพูดได้ อยากทำงานบูรณาการ ทุกคนพูดได้บูรณาการและประสิทธิภาพดีขึ้น คำถามก็คือทำอย่างไรนะครับอันนั้นคือปัญหานะครับทีนี้จากประสบการณ์การทำงานจากอาจารย์ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับเรา ก็ศึกษามาแล้วนะครับเป็นประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันนะครับว่า ถ้าหากว่าเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคม นะครับการเปลี่ยนแปลงในสังคมอย่างยั่งยืน มันมี3พลัง นะครับที่เราจะต้องขับเคลื่อน พลังใดพลังหนึ่งกล้าแข็งเกินไปเข้มแข็งเกินไปไม่เกิดนะครับ3พลังนั้นมันคืออะไร อันเดียวกันกับที่เราใช้กับเครือข่ายชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เลย พลังแรกคือพลังความรู้ เราต้องมีข้อมูลอย่างที่แลกเปลี่ยนเมื่อวานเนาะ เราต้องมีข้อมูลของท้องถิ่นเราต้องมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคเราต้องมีเรื่องของทุนเดิมที่เรามีในท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องในพื้นที่ของเราเนี่ยมันจะได้เลือกประเด็นและจัดความสำคัญได้ ถ้าหากว่าท่านจัดความสำคัญนะครับลำดับความสำคัญของปัญหาได้อันนั้นก็สามารถที่จะใช้งบประมาณอย่างเป็นประโยชน์นะครับไม่อย่างนั้นมันก็จะมีการกระจายตัวแล้วไม่รู้ว่าสุดท้ายปั๊บมันเกิดอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของพลังความรู้นะครับก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดทั้งรู้เขารู้เรารู้ทุนที่เรามีนะครับรู้เพื่อนนะครับว่าเพื่อนเขามีอะไรบ้างเวลาที่เราประสานพลังกันเนี่ยมันก็จะเกิดการเสริมพลังนะครับไม่ใช่ซ้ำซ้อนนะเสริมพลังนะครับเสริมพลังกันไป อันที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของนโยบาย อย่างที่เรียนว่าหลายๆ ครั้ง เราใช้ความรู้ไปขับเคลื่อนนโยบาย นะครับเรามีเรื่องเหล้าเรามีเรื่องบุหรี่นะครับมีการเปรียบเทียบหลากหลายเกิน มันมีวิธีการทำงานใน ประเทศมันมีวิธีการทำงานใน โลกใบโตเนี่ยหลากหลายวิธีการนะครับเราใช้ความรู้เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเราไปขับเคลื่อนนโยบาย ของตัวท่านเองที่อยู่ในท้องถิ่นเช่นเดียวกันครับ ท่านสามารถกำหนดนโยบายสาธารณะในท้องถิ่นของท่านได้ ท่านสามารถช่วยเราขับเคลื่อนในเรื่องของงานบุญปลอดเหล้าได้ ท่านสามารถช่วยเราขับเคลื่อนซึ่งประโยชน์ก็จะตกกับประชาชนในพื้นที่นะครับ ขับเคลื่อนในเรื่องของพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีความรู้นะครับเรามีหน่วยวิชาการที่สนับสนุนเรามีสื่อเรามีเครื่องมือที่ลงไปท่านก็สามารถที่จะช่วยเราขับเคลื่อนภาพใหญ่ในการสร้างนโยบายสาธารณะนะครับที่เหมาะสมกับแต่ละบริบทของพื้นที่ได้อันนั้นก็จะเป็นการบูรณาการของ2พลังละเอาพลังความรู้มาขับเคลื่อนนโยบาย อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของพลังเครือข่าย พลังทางสังคมนะครับหลายๆนโยบายขับเคลื่อนไปไม่ได้เพราะว่าสังคมไม่พร้อม สังคมไม่มีความเข้าใจเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านนายกจะไปทำนโยบายสาธารณะบางอย่างตัวเรามีความรู้แล้วเรารู้แล้วแหละว่าอันนี้เหมาะไม่เหมาะเรารู้แล้วแหละว่าอันนี้จะทำงานยังไงเราต้องการจะขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะท่านอาจจะต้องจัดให้มีกระบวนการการมีส่วนร่วม นะครับ ส่วนต่างๆที่เราบอกว่าเป็น4เสาหลักใช่ไหมครับตัวท่านนายกเองเป็นท้องถิ่นในขณะเดียวกันเราก็มีท้องที่ในขณะเดียวกันเราก็มีหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ซึ่งมีทรัพยากรบางส่วนอยู่ด้วยในขณะเดียวกันเรามีภาคประชาชนประชาสังคมอยู่ในพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังอันที่3ก็คือพลังของการขับเคลื่อน ทางด้านสังคมการมีส่วนร่วม นะครับอันเนี้ยจะเป็นหัวใจหลักนะครับของการที่เราจะขับเคลื่อนในเรื่องของบูรณาการนะครับ อันนี้ผมผ่านไปเร็วๆเนาะเมื่อวานนี้เราได้คุยกันบ้างละนะครับว่าถ้าเอาสุขภาพเป็นแกนกลางใช่ไหมครับมันจะมีจักรวาลรอบตัวเรามหาศาลเลยจักรวาลของเด็กผู้สูงอายุประชากรจักรวาลเรื่องการศึกษาจักรวาลเรื่องเศรษฐกิจจักรวาลเรื่องสังคมวัฒนธรรมจักรวาลเรื่องของการเมืองในท้องที่หรือการเมืองระดับชาติเยอะแยะไปหมดเลย นะครับแต่สิ่งที่เราอยากทำมี2เรื่องขอเน้นย้ำ พฤติกรรม ของคนในพื้นที่ นะครับที่มีความ ระวังในการที่ไม่ไปข้องเกี่ยวกับความเสี่ยง เยอะแยะนะครับสุขภาพการพนันยาเสพติดเยอะแยะไปหมดเลย พฤติกรรมสำคัญนะครับพฤติกรรมทำยังไงถึงจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงแล้วไปเสริมในเรื่องของพฤติกรรมที่เป็นบวกนะครับอันนี้ก็จะทำให้สุขภาพกับคุณภาพชีวิตดีขึ้น อันที่2คือสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับสภาพแวดล้อมสังคมที่เขาอยู่ อย่างที่เรียนไปเมื่อวานนะครับตอน Dinner Talk เนาะ เรามีอำนาจในการที่จะออกนโยบายสาธารณะที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาพของคนในพื้นที่เราได้ท่านก็ทำตามหน้าที่ท่านก็ทำตามอำนาจที่มีมันก็จะสร้างสังคมนะครับที่เอื้อกับการปรับพฤติกรรม นะครับอย่างเมื่อวานเราคุยกันเรื่องของตลาดใช่ไหมครับมีท่านนายกแลกเปลี่ยนด้วยนะครับในเรื่องของตลาดสีเขียวในเรื่องของการปลูกผักอินทรีย์นะครับแล้วก็ส่งให้กับโรงเรียนหรือโรงพยาบาลอันนี้เป็นตัวอย่างหมดเลยนะครับว่าการทำงานของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยกันปรับทั้งพฤติกรรมแล้วก็ปรับทั้งสภาพแวดล้อมนะครับที่อยู่ ในสังคมเราได้นะครับ อันนี้ฉายเร็วๆนะครับ เป็นภาพสรุปเลยนะครับว่าสุขภาพอยู่ตรงกลางเราต้องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต้องการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมแต่เราทำงานคนเดียวไม่ได้เราต้องชวนเพื่อนมาทำในเรื่องของนโยบายสาธารณะทำให้ชุมชนเข้มแข็งปรับทัศนคติของประชาชนและหน่วยบริการในภาครัฐที่อยู่ในพื้นที่เองก็ต้องปรับเหมือนกันนะครับปรับให้เหมาะสมกับบริบทนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพกรอบการทำงานในภาพใหญ่อันนี้จะแสดงถึงเรื่องของการบูรณาการของหลายหน่วยงานของหลายฟังก์ชันงานนะครับเพื่อวัตถุประสงค์สุดท้ายก็คือสุขภาพหรือคุณภาพชีวิตของประชากรนะครับที่ดีขึ้นนะครับนะผมผ่านนี้ไปเร็วๆนะครับ อยากมาที่ภาพของตัวนี้นะครับ ทีนี้การบูรณาการนะครับของสสสเองสสสจะมี3แพลตฟอร์มใหญ่ นะครับอย่างที่ท่านธวัชชัยได้แลกเปลี่ยนไปเมื่อวานเนาะ แผน3ของเรานะครับสำนัก3ของเราเนี่ยใช้เวลาเราอยู่ตรงกลางนะครับเราอยู่ ในตัวแพลตฟอร์มที่เรียกว่าเป็นเชิงพื้นที่นะครับเราอยู่ตรงกลางไอ้ตัวแพลตฟอร์มเชิงพื้นที่เนี่ยครับช่วงแรกเราสร้างความเข้มแข็งก่อน นะครับเราสร้างกลไกทำการทำงานกับ4หน่วยงานหลักแต่พอไอ้กลไกเราเข้มแข็งปั๊บเนี่ยเราเริ่มนะครับเราเริ่มมองในเรื่องของต้นเหตุในเรื่องของสาเหตุของปัญหาในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆแล้วก็เอาประเด็นมาเสียบ นะเราพร้อมแล้วเรามีเพื่อนเรามีข้อมูลใช่ไหมครับเรามีข้อมูลเรามีคนทำงานเราสร้างกลไกการทำงานในพื้นที่นะครับมีความเข้มแข็งในชุมชนปั๊บเราเอาประเด็นสุขภาพมาเสี่ยงถ้าเราจะแก้ปัญหาเหล้าปัญหาบุหรี่ปัญหาการพนันปัญหาสิ่งเสพติดปัญหาสิ่งแวดล้อมในบ้านของเราเองเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเสียบเชิงประเด็นลงไปในพื้นที่ที่เข้มแข็งแล้ว นะครับของวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมี2ตัวอย่างมาแลกเปลี่ยนบนเวทีก็คือเรื่องของการเอาประเด็นของกลุ่มเปราะบางนะครับในพื้นที่ของเรา มาดูนะครับว่าเอาประเด็นกลุ่มเปราะบางมาเสียบมันจะทำยังไงเอาประเด็นในเรื่องของอาหารนะครับของพรุ่งนี้ก็จะมีอีกแผนหนึ่งเรื่องของอาหารมาเสียบจะทำยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานบูรณาการ part หนึ่งก็คือบูรณาการของแพลตฟอร์มกับประเด็นนะครับเอาประเด็นมาเสียบส่วนข้างล่างจะเป็นเรื่องของกลไกนะครับเพราะว่าเราทำงานคนเดียวไม่ได้เรื่องของการสื่อสารเรื่องของการทำงานกับกลไกภาครัฐนะครับอื่นๆก็จะอยู่เป็นฐานข้างล่างก็คือเชิงระบบนะครับอันนี้จะเป็นภาพการทำงานใหญ่ๆนะครับหรือว่ากรอบคิดการใหญ่ๆของสสสนะครับทีนี้ของเราบ้างนะครับอันนี้ผมน่าจะฉายซ้ำแล้วล่ะนะครับเราพูดกันเรื่องนี้หลายรอบนะครับว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำงานในชุมชน นะครับยุทธศาสตร์การทำงานเพื่อให้เกิดการบูรณาการนะครับเราก็เน้น 1S 2I S อันแรกคือการจัดการเชิงพื้นที่สร้างกลไกสร้างเชิงระบบนะครับสร้างคนเหมือนที่พูดเมื่อวานเลยนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องมีข้อมูลเราต้องมีความรู้พอมีข้อมูลมีความรู้คุณต้องสร้างคน พอมีข้อมูลมีความรู้มีคนคุณสร้างกลไก พอกลไกคุณข้นแข็งปั๊บเวลามีปัญหาอะไรมาจัดการตามบริบทของชุมชนนะครับอันนี้คือภาพรวมของยุทธศาสตร์ของ 1S กับ 2I นะครับโดยรวมๆจะเป็นแบบนี้นะครับออกมา ถัดมานี่ฉายภาพเฉยๆนะครับถ้าหากว่าเรามีการบูรณาการนะครับการทำงาน 1S 2I ดึงเอา4เสาหลักนะครับ ในพื้นที่ของเรามาร่วมงานปั๊บเนี่ย อันนี้ฉายภาพให้เห็นว่าไอ้ตรงกลางอ่ะคือคน ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามไอ้ตรงกลางเนี่ยคือ 100% 100% ของคนที่ท่านนายกต้องดูแลนะครับของท้องถิ่นที่ต้องดูแล อันนั้นนะคือกลุ่มเป้าหมายใหญ่ๆเราต้องดูแล 100% ในตรงนั้นส่วนรอบๆเนี่ยบางอันเราดูแลเองได้บางอันเราต้องใช้เพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกการทำงานที่จะดึงความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆมีผลนะครับเพราะฉะนั้นศักยภาพซ้ายมือสิ่งที่เราต้องดูแลอยู่ตรงกลางรอบๆคือประเด็นที่เราจะไปดูแลใช่ไหมครับประเด็นต่างๆขวามือก็คือผลลัพธ์ที่เราจะได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพ กว้างๆนะครับกระบวนการนะครับที่เราทำงานร่วมกันก็จะมีตามลำดับเลยอันนี้เราสามารถที่จะใช้ ตัวสสสนะครับใช้ตัวแม่ข่ายใช้ตัวศูนย์วิชาการนะครับมาช่วยในการขับเคลื่อนกระบวนการข้างล่างได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของประเด็นงานของท่านประชากรที่ท่านต้องดูแล ทุนเดิมของท่านสิ่งที่ท่านจะได้รับและก็ตัวพื้นฐานนะครับตัวขับเคลื่อนข้างล่างนะครับที่เราสามารถที่จะร่วมกันสร้างได้นะครับอันนี้ก็จะเห็นภาพนะครับหวังว่าจะช่วยฉายภาพ ให้กับท่านนายกได้นะครับว่าท่านไม่ได้โดดเดี่ยว นะครับท่านไม่ได้โดดเดี่ยวขออย่างเดียวขอให้ ท่านมีกระบวนการหรือวิธีการรู้ว่าสิ่งที่ท่านจะทำแล้วเกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่มันคืออะไร นะครับที่เหลือเราก็จะมีกลไกนะครับที่เราจะทำงานร่วมกันนะครับจากตรงนี้ออกมา เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ บูรณาการอันแรกนะครับบูรณาการพื้นฐานที่อยู่ในพื้นที่ของท่านนะครับจากประสบการณ์การทำงานนะครับ13 ปีนะครับประมาณ13 ปีของแผนชุมชนนะครับมันก็ชัดเจนเลยว่าทำงานคนเดียวไม่ได้เราจะต้องมี4องค์กรหลักนะครับที่มาช่วยกันทำงาน ท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นก็คือตัวท่านนายกนี่แหละนะครับตัว ส่งเสริมการปกครองนะครับจะเป็นอบต.จะเป็นเทศบาลนี่ก็แล้วแต่ส่วนท้องที่นะครับก็จะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่มีความผูกพันกับลูกบ้านนะครับในอีกระดับหนึ่งส่วนซ้ายกับขวาก็จะเป็นหน่วยงานภาครัฐ ทั้งในเรื่องของสุขภาพแล้วก็สวัสดิการ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของประชาชนละ4ตัวนะครับที่ช่วยกันประคับประคองบางครั้งอาจจะเข้มแข็งบ้างอ่อนแอบ้างในแต่ละส่วนนะครับแต่ถ้าเราร่วมมือกันได้นะครับมันก็จะสามารถที่จะช่วยกันแก้ปัญหาในภาพใหญ่เนี่ยได้นะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดนะครับผมขออนุญาตใช้ตัวนี้แล้วก็ช่วงท้ายนะครับก็จะขออนุญาตในเรื่องของการ เปิดเป็นวิดีทัศน์นะครับตัว สรุปนะครับว่าตัวรูปธรรมในการทำงานของเราเนี่ยคือ ภาพไหนนะครับ ตัวนี้ก็คือในเรื่องของสรุปนะครับในเชิงของการบูรณาการในพื้นที่เนี่ยก็จะมี2ข้อใหญ่ๆนะครับอันแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการบูรณาการ ในเรื่องของการหน่วยงานในพื้นที่นะครับเราก็เน้นที่สื่อหน่วยงานหลักนะครับอันที่2เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการบูรณาการในเชิงนโยบาย นะครับในพื้นที่ท่านนายกสามารถจัดการได้นะครับความเข้มแข็งของพื้นที่เราไปช่วยกันจัดกระบวนการนะครับสร้างความร่วมมือได้ส่วนในระดับนโยบายนะครับตัวสสสเองก็ขอเป็นกำลังนะครับในการเชื่อมต่อกับกลไกภาคส่วนใหญ่ๆนะครับที่จะเข้ามาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของ งานบูรณาการนะครับในภาพรวมๆนะครับที่อยากให้ ทางผู้เข้าร่วมประชุมนะครับได้เห็นภาพการทำงานของเรานะครับในช่วงท้ายนะครับผมขออนุญาตเปิดเป็น ภาพ วิดีทัศน์นะครับจริงๆก็ฉายวนกันอยู่นะครับแต่ว่าอยากจะให้เป็นภาพที่เรา เห็นร่วมกันนะครับว่าตัว กลไกต่างๆที่เมื่อวานเราแลกเปลี่ยนกันเนาะ ช่วงแรกๆท่านก็อาจจะบอกว่ามันค่อนข้างยากมันค่อนข้างที่จะ ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำงานบางอย่างเหมือนกันมันก็อาจจะแตกต่างไปจากสิ่งที่ทำอยู่นะครับแต่ถ้าหากว่ามันผ่านขั้นตอนตรงนั้นไปได้นะครับเราก็สามารถจะเก็บเกี่ยว ตัวประโยชน์ของงานประโยชน์ของชุมชนนะครับที่จะได้ภาพ ความสำเร็จนะครับที่เป็น outcome ออกมานะครับ ครับก็ขออนุญาตโชว์เป็นภาพวิดีทัศน์นะครับของสักประมาณ4นาทีนะครับเชิญครับ
หากมีคนถามคุณว่า ตำบลงิม ตำบลยางขี้นก บ้านละหา อยู่ส่วนไหนของประเทศ คิดว่าคุณคงนึกไม่ออก
ถ้าจังหวัดพะเยาเขาจะเรียกคนตำบลงิมว่า คนหลังเขา
เกิดที่นี่โตที่นี่เรียนที่นี่แหละที่โรงเรียนประถมศึกษาเนี่ยของผักแว่นเนี่ยค่ะ
มูฮัมหมัดก็เกิดที่ หมู่บ้านจิเหมเนี่ยครับ ตำบลแว้ง
ตอนเด็กๆก็ จำได้ว่า เกิดมาเนี่ย พ่อกับแม่ก็ทำนา
แต่จากจุดเล็กๆ3จุดบนแผนที่นี้ กลับมีคน3คน ที่มีอะไรที่เชื่อมโยงกัน
บ้านฉันช่างแสนไกล
ที่นี่เหมือนบ้านเกิด ที่ที่แรกที่เราตั้งใจอยากพัฒนาตำบลงิมให้มีโอกาส เหมือนคนในเมือง ที่เขามีโอกาสมากกว่าเรา
มันทำให้เรามองเห็นว่าเด็กต้องได้รับการดูแลมากกว่าการที่จะมานอนหรือกินนมแล้วก็ส่งกลับบ้าน เขาควรจะได้รับ การศึกษาไหมเขาควรจะได้รับการพัฒนามากขึ้นยิ่งยิ่งกว่าไหม
อยากจะฟื้นฟูนาเพื่อที่ต้องการให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยได้มีประสบการณ์เหมือนกับเราตอนสมัยเด็กๆ
สิ่งหนึ่งที่ยังเห็น และเชื่อว่ามีเกือบทุกที่ค่ะ สภาพผู้สูงอายุที่ต้องอยู่คนเดียว อยู่โดดเดี่ยว เราจะทำยังไงให้ผู้สูงอายุเหล่านี้ มีความสุข มีสุขภาพที่ดี
พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับลูกเพราะว่าต้องไปทำงานที่อื่น คนแก่ก็ต้องมาเลี้ยงหลาน จากเล่น ทั่วไปเล่นกับเพื่อนต่อมามีทีวีติดทีวี จากทีวีเป็นโทรศัพท์มือถือเป็นสื่อไอทีต่างๆ
ชาวบ้านเขาเลิกทำนาเนี่ย สาเหตุก็คือ มีการระบาดของแมลงศัตรูพืช แล้วก็ ยางพาราก็ ราคาสูงขึ้นแพงขึ้นครับ
เราก็กลายเป็นคนที่ให้ผู้สูงอายุมา ทางเหนือจะเรียกว่าอุ้ยนะคะก็ให้อุ้ยมาสอนหลานสานปลาตะเพียนทำจักสาน ในขณะเดียวกันเด็กที่มันเก่งวุฒซองถ้างั้นก็เอาไอ้พวกเนี้ย ไปสอนผู้สูงอายุเล่นวุฒซองเคาะจังหวะ
เราก็ต้องหาวิธีการที่จะมาให้เขาดึงเขาออกมาจากโทรศัพท์ที่เขาเล่นมากเกินไป สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับเด็ก จะสามารถพัฒนาเด็กได้ตั้งแต่พัฒนาการทางด้านร่างกาย พัฒนาการทางด้านสังคม พัฒนาการทางด้านอารมณ์จิตใจ แล้วก็พัฒนาการทางด้านสติปัญญา
มูฮัมหมัดก็เลยชวนพี่น้องในหมู่บ้าน ช่วยกันฟื้นฟูนาที่ร้างในหมู่บ้าน ชุบชีวิตนาร้างคืนชีวิตให้กับ พื้นดินพื้นนี้ครับ
สิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ที่พวกเขาและอีกหลายหลายคน ต่างมีความเชื่อมโยงด้วยหัวใจของการไม่ยอมแพ้
ถ้าคุณอยากให้ประเทศชาติอยากให้สังคมอีกประมาณ 10-20 ปีข้างหน้าเป็นยังไงคุณก็เริ่มที่จะต้องช่วยกันดูแลเด็กๆเหล่านี้
รู้สึกดีใจมากที่เราได้รักษานาแปลงนี้ให้คงอยู่กับหมู่บ้าน ซึ่งเป็นนาที่ บัมพบุรุษปู่ย่าตายายนี่ ฝากให้พวกเราดูแล
ข้าราชการทำงานที่ไหนต้องคิดว่าที่นั่นคือบ้านเกิด
เหนื่อยได้ ท้อได้ แต่ขอร้องว่าอย่าหยุด
และตั้งใจพัฒนาเพื่อคนท้องถิ่น จริงๆ
เดือนเอ้ยเดือนบ้านเรือนฉันห่างไกล อะไรอะไรก็ไม่มี เดือนเอ้ยเดือนช่วยฉันสักที ช่วยเป็นเพียงแสงส่องนำทาง
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ขอเพียงแค่ลงมือทำ เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่จากสสส.
อย่างที่เรียนเมื่อครู่นะครับว่าเนี่ยคือการสร้างรอยยิ้ม คือช่วงแรกมันลำบากนะครับช่วงแรกมันต้องฝืนสิ่งที่เราเคยปฏิบัติเคยกระทำบางอย่างนะครับแต่ประสบการณ์ 13 ปี กับเครือข่ายชุมชนร่วมสร้างท้องถิ่นน่าอยู่ 3,300 กว่าแห่งนะครับณปัจจุบันนะครับอันนี้คือภาพของความ รูปธรรมของการทำงานนะการสร้างรอยยิ้มผมชอบ2บรรทัด สองสามบรรทัดหลังๆมากเลยนะครับเลยขอให้ทางทีมงานเนี่ยช่วยฉายวิดีทัศน์ตัวนี้อีกสักหนึ่งรอบนะครับให้เราได้เห็นท่านเป็นข้าราชการท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามขอให้คิดว่าที่นั่นเป็นบ้านเกิด นะครับแล้วก็ทำเพื่อคนเพื่อประชาชนของท่าน อันที่สองก็คือเหนื่อยได้ท้อได้แต่อย่าหยุด นะครับอาจจะลำบากสักหน่อยแต่ช่วงท้ายท่านก็จะเห็นว่ามีรอยยิ้มนะครับรอยยิ้มจากคนในพื้นที่ของเราที่มากมายเลยนะครับก็ครับผมขออนุญาตนะครับก็จะอาจจะสรุปในเรื่องของการบูรณาการในที่นี้นะครับแล้วก็ ขอให้ ทุกท่านนะครับได้มีกำลังใจนะครับในการทำงานร่วมกันเป็นเครือข่ายของเราต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ทางไกล ทำนาทำไร พอเพียงเลี้ยงตัว
ใช้ชุมชนดูแลครอบครัว ใช้ครอบครัว